ไม่มีแรง ปวดหัว เพลียตอนตื่นเช้าและระหว่างวันหน้าหมองคล้ำ ขับถ่ายยาก ออยนะคะ แนะนำให้ทาน CHARNN Plant-Based Protein กล่องนี้เลยค่ะ อย่างแม่ออยเองที่ทำงานหนักต้องเลี้ยงเจ้าตัวน้อยทำให้นอนน้อยรู้สึกเพลียทุกวันทำให้ไม่ค่อยมีแรง จึงไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำให้ทานโปรตีนเพิ่ม เพราะในแต่ละวันร่างกายของเราต้องการโปรตีนในปริมาณที่เทียบเท่ากับน้ำหนักของเรา คือโปรตีน หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักของเรา หนึ่ง กิโลกรัม หากเราทานโปรตีนไม่ถึง จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเพลีย อ่อนแอ เจ็บป่วยง่าย ไม่มีแรง ภูมิตกลง เป็นสาเหตุให้ร่างกายของเราไม่สบาย ซึ่งกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปนั้น ทานโปรตีนไม่ถึงตามที่ร่างกายต้องการ ซึ่งถ้าต้องการทานโปรตีนให้ถึงนั้น เราต้องทานเนื้อ ทานนม กินถั่วในปริมาณที่มาก ซึ่งผลพลอยได้จากการทานในปริมาณที่มาก นอกจากจะได้โปรตีนที่ไม่เพียงพอแล้ว ยังได้ไขมันส่วนเกิน น้ำตาล คอเลสเตอรอล และอื่นๆตามมาด้วย ซึ่งไม่เป็นผลดีกับร่างกาย หากทานปริมาณมากเกินไป แทนที่จะได้ประโยชน์ ดังนั้นการทานพวกโปรตีนเสริม เลยเป็นสิ่งที่ออยเลือก เพราะว่ามันง่าย เขาสกัดโปรตีนมาให้แล้ว ออยเลือกทานโปรตีนพืช เหตุผลนะคะ เพราะว่ามีไขมันอิ่มตัวต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล มีใยอาหารสูง และแคลอรี่ก็ต่ำกว่าเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะกำลังมองหาโปรตีนจากพืชนะคะ ซึ่งนอกจากจะได้โปรตีนแล้วยังได้วิตามิน แร่ธาตุนะคะ แล้วก็กรดอะมิโนจำเป็นเนี่ย ครบในกล่องเดียวออยแนะนำนะคะ ให้ทาน CHARNN Plant-Based Protein กล่องนี้เลยค่ะ ดื่มทุกวันอยากบอกว่าสุขภาพดีทุกวันแน่นอนค่ะ